ฮัลโหลฮัลโหลใครเคยเล่นแบบนี้นี่คุณแบบไม่ใช่เด็กแล้วนะ ร้าน EBB Shop ร้านรับเติม Robux และบริการอีกพรึบ ไม่ว่าจะเป็นการกด gamepass กดผลต่างๆ มีบริการหลายแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Fruit Battleground Blox Fruits King Legacy All Star และอีกหลายๆ แมปสามารถสอบถามทางร้านได้ ไม่เพียงเท่านั้นยังจำหน่ายไก่ตันราคาถูก รวมถึงรับเติม Robux ราคาที่โคตรจะถูกใน สาม โลก สามารถไปใช้บริการร้าน EBB Shop ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับผมผม NayKritTH นะฮะและวันนี้เราอยู่ที่ Boku No Roblox นะครับผมนี่เป็นแมปในตำนานที่ผู้เล่น Roblox ยุคเก่าเนี่ยเขาจะรู้จักกันดีอ่ะเดี๋ยวไปลุยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นรหัสใหม่ของผมเพราะฉะนั้นผมน่าจะไม่มีเลเวลไม่มีอะไรเลย แต่รหัสเก่าใหญ่พูดไอ้น้องเวลตันนะฮะหรืออาจจะไม่ตันไม่แน่ใจแต่คือเก่งอะนะครับผมรหัสเก่านะครับ Boku No Roblox ครับเป็นแมป My Hero Academia ที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นตัวเองนี่แหละ แต่เราจะมีพลังพิเศษนะครับผม เราสามารถผสมพลังได้ที่อ่าโรงพยาบาลเลยนะเพื่อนๆนะไอคนนี้ใช้แบบโอ้ใช้อะไรเนี่ยเหมือนเป็น speed นะครับผม ผมใช้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นของใครก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่แน่คือไม่มีปุ่มปิดเสียงเพลง ผมต้องปิดเพลงเอง โอเครู้เรื่องไอ map นี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยฮิตมากๆ แต่ตอนนี้อัปเดตใหม่เอาจนผมจำไม่ได้เลยนะครับอ๋อนี่ไงเขาไม่ปิดเสียงเพลงด้วยโอเคนี่นี่นี่โอ้โหใครจำได้ตรงนี้นี่ยืนกันเป็นทั้งวันนะครับยืนสุ่มอัตลักษณ์นะครับผมนี่ฮะเราลอง spin ดูนี่มันก็จะ spin อัตลักษณ์ให้เรานะครับผมได้อัตลักษณ์เสียงเอออัตลักษณ์เสียงนี่ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ฟาร์มดีนะนะครับถือว่าค่อนข้างฟาร์มดีอัดตัวแซด เป็นไง เป็นแบบ Boku No Roblox My Hero ที่หลายๆคนเนี่ยลืม เรียกว่าเป็นตำนานเลยก็ได้นะสำหรับแบบนี้ โอ้โห ถ้าจะตำนานกว่านี้ก็สตีวันพีนะครับ ใครทันก็ถือว่าคุณแบบไม่ไม่ใช่เด็กในวงการนี้แล้ว <laughs> มันต้องใช้เงิน ห้าพัน cash ในการซื้อนะครับ โอเค เราไม่ซื้อ เราเอาไว้แหละ ผมว่าฟาร์มง่ายดี ในสมัยก่อนนะครับ มันจะถูกแบ่งฝ่ายเป็นอ่าวายร้ายกับฮีโร่ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้แบ่งฝ่ายหรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่เห็นขวามือเนี่ยคือเหมือนเขาเอากรอบวายร้ายกับฮีโร่ออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมียิมที่เอาไว้ฝึกได้อ่าแล้วก็จะมีพวกมอนต่างๆ ตาม map map มันจะเป็นแบบในเมืองนะเพื่อนๆนะ มันก็จะมีบอสนี่นี่นี่บอสนี่นี่ใครล่อมาวะเนี่ย มีบอสมีมีบอสตัวนู้นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวในอนิเมะที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันนั่นแหละแล้วเราก็จะตีเพื่อได้เวลนะฮะอันนี้คือเบื้องต้นสำหรับผู้เล่นเบื้องต้นก็จะตีตรงนี้กดตัว E ตีนี่เราก็จะได้เวลเห็นไหมเวลก็จะขึ้นเห็นไหมไหมเนี่ยเห็นไหมอ่าแต่เราน่าจะรับ quest เอานะฮะโอเคมันจะเป็นเกมแนว abstract นั่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาให้ดูไหนวะ โอ้ก็ลืมไปมันมี armor กับ weapon ให้ใส่ นี่นี่นี่ไอตรงนี้คือตรง shop weapon กับ armor นะฮะนี่เลยก็จะเป็นดาบอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน มีทั้งปืนก็มีนะปืนก็มีอย่างเท่โหผมจะบอกว่าก่อนปืนยิงแรงมากนะครับ <laughs> ใครเล่นปืนนี่ยิงแรงมากนะโหจำได้เลยเมื่อก่อนนี่บอสออไมน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับเรียกได้ว่าแบบฟาร์มบอสออไมกันโหดมากเมื่อก่อนเล่นกันทั้งวันทั้งคืน ผมก็ไม่รู้นะว่าเล่นไปทำไมทั้งที่แบบ map มันก็มีแค่นี้เพื่อนๆนึกภาพไหมแต่เราก็เล่นทั้งวันอะ <laughs> เพราะเราอยากเป็น My Hero เอาเฮียใครเขาเล่นกูนะอ๋อผมจำได้ละมันจะมีฝ่าย villain อ่าไม่ใช่ villain ดิเขาเรียกว่าเออวายร้ายแหละมันจะมีฝ่ายวายร้ายกับตัวดี ซึ่งตัวร้ายอะมารับ quest ที่นี่ครับเขาจะให้ตีตำรวจ เราก็เป็นวายร้ายเนาะโอเคเอาดีตีตำรวจได้ได้อีกพีไปไปตีตีตีเออเรียบร้อยครับถ้าเรารับ quest เนี่ยเราจะได้ค่าวายร้ายเพิ่มขึ้นมาด้วยนะเมื่อแต่มันอัพ stat ไงวะผมอยากจะรู้จริงๆเลยเนี่ยอุ้ยโอ้นี่ map map ใหญ่นะอุ้ยอัปเดตใหม่มานี่ map มี map ตรงนี้ด้วยนะฮะตอนนี้ผมเล่นนี่คือไม่มีสะพานข้ามไปตรงนี้นะเออนี่ก็จะมีบอกเลยในฮีโร่โอ้เชี่ยมันเยอะจังว่ามันลกตาอยู่เนี่ยเอาจริงอะ <laughs> ลกตาเลยเนี่ยอ๋อมีมีมีให้กดอยู่มีให้กดอยู่โอเค ว่าแต่เถอะ มันอัพ stat ยังไงครับลูกพี่ผมว่าอยากจะรู้จริงเลยอ้าวผมไม่รู้วิธีการอัพ stat อ่ะเอออัพกันไงวะไม่รู้อ่ะนะฮะเออผมไปสุ่มอัตลักษณ์ใหม่ด่ะผมมีเงินอยู่ เจ็ดพัน นะครับจริงๆมันมีโค้ดด้วยแหละไอ้ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นด็อกเตอร์ต่างๆเลยครับซึ่งด็อกเตอร์แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีหน้าที่การสุ่มไม่เหมือนกันไอ้ตัวเนี้ยคือสุ่มธรรมดาจะใช้เงินสุ่มแต่ไอ้ตัวเนี้ยครับมันจะรู้สึกว่าจะใช้เลยนะใช้เลยเอ่ยดูก่อนสิอ่าใช้เงินหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสนในการสุ่มหนึ่งรอบซึ่งมันจะได้ระดับที่ดียิ่งกว่าขึ้นไปนะครับไอ้ตัวนี้เหมือนใช้ Robux ปะโอ้วะหนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอะไรล้านหนึ่งอ่าก็จะได้แบบดีๆไปเลยนะอันนี้ rare ขึ้นไปนะฮะซึ่งไม่คุ้มหรอกเอาจริงอ่ะผมว่ามาสุ่มแบบนี้คุ้มกว่านะ มาสู้สุ่มกับคนนี้ทีละห้าพันคุ้มกว่าน้องๆหวังว่าพี่จะได้ all for one one for all แล้วผมได้ skill ตัวใหญ่เหลือเชื่อเอาลองดูฮะอู้ใช้ skill ไม่ได้อยู่นี้ห้าสิบเซนแล้วประเด็นคือมันอัพ stat ยังไงวะเนี่ยเอาเกมอัปเดตมางงวะเนี่ยอัพยิ่งอัปเดตยิ่งงงเกมอะไรวะเดี๋ยวนะ <laughs> กูเป็นลูฟี่เหรอลูฟี่เออโอ้หนักเลยคือผมไม่รู้นะครับว่ามันอัพ stat ยังไงไม่งั้นผมเล่นไปละเออว่ะลืมลืมลืมจริงโอเคเดี๋ยวผมพาวิ่งทัวร์แล้วกันนะฮะตรงนี้จะเป็นโรงเรียน ยู เอ ก็จะเป็น quest เช่นเดียวกันโอ้ตัวนี้มีกองถ่ายด้วยเหรอครับเนี่ยว้าว green screen นะเออถ่ายหนังถ่ายหนังเว้ยถ้าคุณไม่มี one for all หรืออะไรที่มันเจ๋งๆเนี่ยคุณสู้ใครไม่ได้นะแบบนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเรียกได้ว่าพามาย้อนวันวานสำหรับแมพในตำนานนะฮะใครที่เคยเล่นเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์และถ้ามีแมพไหนที่เป็นตำนานอีกผมยังไม่ได้ไปคอมเมนต์มาได้ครับเรียกได้ว่าผมเนี่ยเล่นไปเล่นแบบตำนานมาหลาย อี พี แล้วเหมือนกันนะอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะก็ถือว่าเก่าเอาเรื่องอยู่สำหรับแบบนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ